การจัดทำร่างแนวเขตก่อนนะครับร่างแนวเขตนี้เราได้มาจากราชกิจจานุเบกษานะครับราชกิจจานุเบกษาของของเราก่อนนะครับราชกิจจานุเบกษานะครับก็จะร่างแนวขอบเขตก็คือแนวแนวที่เป็นหลักหมุดอันนี้เขาเรียกหลักหมุดนะครับ นี่หลักหมุดนะครับ หลักหมุดนะครับโดยเอาตามราชกิจจานุเบกษาที่เขาประกาศไว้นะครับ เมื่อร่างหลักหมุดแล้วเราก็จะ เริ่มต้นจากหลักหมุดนะครับหลักหมุดนะครับ ผมจะขอติ๊กตรงแนวเขตออกให้เห็นภาพก่อนนะครับ เพราะพอทำหลักหมุดเสร็จแล้วเราก็ไปทำแนวเขตต่อนะครับแนวขอบเขตตามประกาศราชกิจจานุเบกษาทำแนวขอบเขตเส้นสีแดงนี่คือแนวขอบเขตของ ตำบลเรา นะครับพอทำแนวขอบเขตเสร็จนะครับ ก็มีการจัดทำโซนต่อขออนุญาตเปิดแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมขึ้นมาให้เห็น นะครับก็มีการจัดทำโซนนะครับการจัดทำโซนนี้ทำโซนเพื่อเราจะได้รู้ตำแหน่งนะครับกลุ่มก้อนของก้อนดิน ยกตัวอย่างเช่นผมบอกว่าโซนหนึ่งก็คือศูนย์หนึ่งคือกลุ่มนี้ ศูนย์สองคือกลุ่มนี้ศูนย์สามคือกลุ่มนี้ศูนย์สี่คือกลุ่มนี้ศูนย์ห้าคือกลุ่มนี้ เวลาเราไปดูพื้นที่เราไม่ต้องไปดูทั้งตำบลถ้าขึ้นต้นว่าศูนย์หนึ่งแสดงว่าอยู่ในโซนหนึ่งแล้วเราก็ดูเฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียว บอกขึ้นต้นด้วยศูนย์ห้าแสดงว่าอยู่กลุ่มนี้อย่างเดียว นะครับอันนี้คือการแบ่งกลุ่มก้อนโซน เมื่อ เมื่อแบ่งโซนแล้วยังมีลักษณะที่เป็น ขอบเขตที่ใหญ่เกินไป เขาเลยแบบบอกว่ามีการแบ่งกลุ่มย่อยนะครับเขาเรียกว่าบล็อกครับ กลุ่มย่อยเขาเรียกว่าบล็อก อ่ะบล็อกนี้นะครับเป็นการย่อยจากโซนลงไปอีกยกตัวอย่างเช่นผมบอกว่าแปลงที่ดินอยู่ ศูนย์หนึ่ง เอ ศูนย์หนึ่ง เอ แสดงว่าอยู่ ศูนย์หนึ่ง จี อ่ะผมก็จะเริ่มไล่เลย ศูนย์หนึ่ง จี แสดงว่าแปลงนี้อยู่ในโซนที่หนึ่ง อยู่ในบล็อก G ก็จะมีแบบนี้ครับ ศูนย์หนึ่ง จี แสดงว่าอยู่กลุ่มนี้แบบนี้นะครับอ่า นี่ครับ ศูนย์หนึ่ง เอ แบบนี้อ่าผมจะขอยกตัวอย่าง ศูนย์หนึ่ง เอ ศูนย์หนึ่ง เอ แต่ว่าแปลงนี้อยู่ในกลุ่มนี้ สีสีม่วงนี้ ในขอบเขตของเราในอันนี้ทั้งตำบลเรานะอันนี้ทั้งตำบลเรา แต่ว่า แปลงที่ดินกลุ่มนี้อยู่เฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นอยู่ตรงสีม่วงนี้ เห็นไหมครับก็คือเป็นการบอกกลุ่มก้อนของดินแล้วทีนี้มันก็จะมาขยายต่ออีกว่าในในบล็อกนี้มีกี่แปลงแบบนี้ครับเขาเรียกรหัสแปลง นะเขาเรียกรหัสแปลงนะครับ ถึงเมื่อกี้ถึงบล็อกแล้วนะครับถึงบล็อกแล้วเนาะ โอเค ข้อมูลโซนชั้นหนึ่งครับ อันนี้บล็อกนะครับ ก็คือ เป็นการบอกกลุ่มก้อนของก้อนดินนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อการทำกลุ่มก้อนของก้อนดินเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาจัดทำรูปแปลงที่ดินขึ้นมานะครับ จัดทำรูปแปลงที่ดิน รูปแปลงที่ดินก็คือการนำชั้นข้อมูลนะครับ ของกรมที่ดินกับสปกมารวมกันนะครับ กลายเป็นรูปแปลงที่ดิน อันนี้คือรูปแปลงที่ดินนะครับ ผมขออนุญาตยังไม่เปิดภาพถ่ายดาวเทียมไม่งั้นมันจะ ดีดออกอีกนะครับภาพอ่าตรงนี้มันก็จะบอกเป็นกลุ่มก้อนของก้อนดินแล้วนะครับ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แสดงว่าแปลงนี้อยู่ในโซนที่หนึ่ง อยู่ใน อ่า บล็อก A ของโซนนี้ แล้วก็เป็นแปลงที่หนึ่งในบล็อกนี้ก็คือดูในก้อนนี้ แต่พอข้ามมาโซนนี้ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แสดงว่าแปลงนี้อยู่ในโซนที่หนึ่ง อยู่ในบล็อก B อยู่แปลงที่ลำดับที่หนึ่งในบล็อกนี้ อันนี้คือการบอกกลุ่มก้อนของก้อนดิน นะครับ เมื่อทำบอกทำการบอกกลุ่มก้อนของก้อนดินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมชื่อเจ้าของที่ดินนะครับ เชื่อมชื่อเจ้าของที่ดินเข้าไปในระบบ นะครับ ถ้าอย่างที่เป็นโฉนด อันนี้คือโฉนดนะครับ ผมก็จะเชื่อมชื่อเจ้าของทรัพย์สินเข้าไปในในระบบ เราก็จะสามารถทราบว่าแปลงนี้เป็นของใคร เลขที่เอกสารสิทธิ์เท่าไหร่ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเลขที่เอกสารสิทธิ์แปลง อันนี้ชื่อครอบครองแปลง จำนวนไร่งานวา เราก็เชื่อมเจ้าของทรัพย์สินเข้าไป เพื่อให้เราจะได้ทราบว่าตำแหน่งแปลงนี้เป็นของใคร เป็นของนาย A นาย B นาย C นะครับ อ่ะ เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเชื่อมชื่อเจ้าของสปกเข้าไปอีกนะครับ เชื่อมชื่อเจ้าของสปกเข้าไปอีก เจ้าของสปก กลุ่มก้อนสปกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ คือสปกเดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ สปกก็จะเชื่อมเหมือนกันครับ เลขแปลง ใครคือเจ้าของแปลงที่ดินจำนวนไร่งานวาเช่นเดียวกันนะครับ เป็นการเชื่อมข้อมูล พอเชื่อมข้อมูลเสร็จงานต่อไปที่เราต้องทำก็คือการออกสำรวจภาคสนามนะครับ ออกสำรวจภาคสนามเพราะเราได้แผนที่แล้วนะครับ เราพร้อมจะออกสำรวจแล้ว เราก็ไปทำการสำรวจภาคสนามต่อครับ เข้าไปสำรวจภาคสนามต่อ อันนี้คืองานที่เราไปสำรวจภาคสนามนะครับ เราก็จะออกไปเก็บข้อมูลนะครับ ป้ายข้อมูลบ้านข้อมูลโรงเรือนนะครับ ตามข้อมูลที่แบบสำรวจก็คือแบบข้างหลังนะครับ ก็คือตามที่เป็นภาพเลยนะครับ จะแยกเป็นรายหมู่บ้านมาให้ นะครับ แต่อันนี้คือภาพรวมก่อน เราก็ไปทำการเก็บข้อมูลนะครับ แบบนี้นะครับ ถ่ายบ้านสำรวจป้ายสำรวจอะไรเข้ามานะครับ เก็บข้อมูลตรงนี้มานะครับ เพื่อนำข้อมูลตรงนี้นะครับ มาเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็สำรวจแปลงที่ดินสำรวจอะไรนะครับ หลังจากเราเชื่อมข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ครับการเก็บข้อมูลนะครับแล้วกรอกกรอกรายละเอียดของข้อมูลลงไปในแบบสำรวจก็คือแบบที่ท่านเห็นข้างหลังนะครับที่มีภาพมีบ้านด้วยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราไปเก็บข้อมูลเรียบร้อยนะครับเราก็นำข้อมูลตรงนี้มาเข้าสู่ระบบต่อนะครับเข้าสู่ระบบต่อก็คือการบันทึกข้อมูลนะครับเข้าไปสู่ระบบ หลังจากได้แผนที่แล้วนะครับอันนี้แผนที่แล้วแต่เดี๋ยวผมจะเชื่อมแผนที่ออกเป็นใส่ Google Earth ให้สำหรับกองช่างนะครับกองช่างเนี่ยจะใช้งานในในด้านของ Google Earth ก็คือกรณีที่ผมจะสมมติที่อื่นก่อนนะครับ กองช่างเนี่ยจะได้ใช้งานในในด้านสมมติว่าไปเข้ามือถืออยากจะออกพื้นที่อยากจะออกไปหน้างาน ทีนี้กองช่าง อยากจะเช็คแปลงนี้ว่าเป็นของใครนายกนายขอกองช่างสามารถคลิกที่ในมือถือเราได้ก็จะเห็นชื่อคนว่า
เอช ที เอ็ม แอล
อ่าใช่ครับเป็น เค เอ็ม แอล ให้
เพราะว่า shape file ทำไง
ครับเป็น เค เอ็ม แอล ให้นะครับ
shape file
ครับ นะครับกองช่างก็จะเอาไปใช้งานในด้านตรงนี้นะครับก็จะได้ ชื่อคนชื่ออะไรมานะครับเดี๋ยวจะเอาใส่มือถือไป ไปไว้ที่เครื่องช่างก่อนแล้วช่างอยากจะออกหน้างานช่างก็ค่อยเอาส่งเข้าไลน์ ส่งเข้าไลน์ในมือถือตนเอง นะครับก็จะสามารถเช็คได้ว่าแปลงนี้เป็นของใคร อันนี้คือเดี๋ยวผมจะไปเอาไว้ที่เครื่องให้นะครับข้อมูลจากการสำรวจได้ตรงนั้นนะครับมาเข้าสู่ในระบบนะครับ ในระบบต่อไปหลังจากที่เราทำการนะครับทำข้อมูลเสร็จแล้วนะครับเชื่อมข้อมูลชื่อบุคคลแล้วนะครับได้ข้อมูลแปลงแล้ว เราก็นำข้อมูลตรงนั้นนะครับมาทำเป็นข้อมูลก็คือสิ่งปลูกสร้างนะครับข้อมูลสิ่งปลูกสร้างตรงนี้นะครับเราก็จะมี ชื่อ ก็คือบ้านเลขที่เป็นหลังว่าหลังนี้อยู่ตรงไหนนะครับร่วมกับข้อมูลแปลงที่ดินร่วมกับข้อมูลแปลงที่ดิน ครับก็จะมีบ้านเลขที่ขึ้นอยู่บนหลังคาบ้านเขานะครับบนหลังคาบ้านเขาอันนี้คืองานแผนที่แม่บทนะครับก็คือตำแหน่งโรงเรือนตำแหน่งบ้านนะครับก็จะมีทุกหลังในนี้เห็นไหมครับก็จะมีทุกหลังในนี้ว่าบ้านหลังไหนอยู่ที่ไหนยังไงนะครับก็จะมีตำแหน่งหลังคาบ้านให้นะครับเสร็จแล้วเมื่อเราทำแผนที่เสร็จแล้วเราก็ทำการส่งแผนที่ตัวนี้ไปสู่ Ltax สามพัน นะครับ Ltax สามพัน นี้ก็คือโปรแกรมของกรมที่เป็นตัวนี้นะครับ Ltax สามพัน คือตัวนี้นะครับเราก็ได้ทำการส่งแผนที่นะครับไปยัง Ltax สามพัน ก็คือทะเบียนระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ใน Ltax สามพัน ก็จะมีแผนที่เหมือนกับในแผนที่เมื่อกี้ นะครับเหมือนกับในแผนที่เมื่อกี้ อ่ะอันนี้คือตำแหน่งแปลงที่ดินเห็นไหมครับก็จะมีแผนที่แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีรหัสแปลงเหมือนกับในนั้นเลยนะครับมีรหัสแปลงเหมือนในนั้นเลย นี่ครับมีรหัสแปลงแบบนี้เลยก็เราสามารถคลิกดูที่แปลงนะเราสามารถตรวจสอบได้ว่าแปลงนี้เป็นของนายกนายขอนายอะไรเขาเรียกว่าแผนที่ภาษีที่เจ้าที่จัดเก็บจะเอาไปใช้งานต่อว่าสำรวจว่าแปลงนี้เขาทำประโยชน์อะไรใครคือเจ้าของแปลงที่ดินชื่ออะไรอย่างนี้นะครับเขาจะสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปตรวจสอบต่อได้นะครับ แปลงนี้นะครับ นี่นะครับแปลงนี้ อยู่ตรงไหนยังไงก็สามารถตรวจชื่อคนได้นะครับ สามารถเช็คข้อมูลได้นะครับ ก็คลิกแปลงนี้นะครับ นะครับเปิดแปลงขึ้นมาเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับก็สามารถเช็คงานตรวจสอบข้อมูลได้นะครับตรวจสอบข้อมูลได้ ได้ทุกแปลงนะครับสามารถเก็บข้อมูลทุกแปลงได้เลย ครับ ตรวจเช็คข้อมูลได้นะครับนี่ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการนะครับเก็บข้อมูลเรียบร้อยนะครับนำข้อมูลตรงนั้นนะครับมาใช้งานในการ เก็บภาษีนะครับเก็บภาษี เขาจะเริ่มต้นจากของการแปลงที่ดินก่อนนะครับแปลงที่ดินก่อน แล้วก็นำข้อมูลตรงนี้ มาแยกกันใช้ประโยชน์ก่อนนะครับแยกกันใช้ประโยชน์ก่อน อ่าผมจะยกตัวอย่างแยกกันใช้ประโยชน์ให้เห็นนะครับแยกกันใช้ประโยชน์ให้เห็น อ่าแปลงร้านค้าร้านไหนที่มีการขายของนะครับเราก็จะแยกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็คือตรงนี้ก่อน แยกตั้งแต่ว่าแปลงที่ดินนี้ทำอะไรเป็นบ้านคนไหมนะเป็นบ้านคนใช่ไหมและตัวบ้านตั้งอยู่ในแปลงนี้ นี่ก็คือตัวบ้าน นะครับแล้วก็ตัวบ้านนี้ทำประโยชน์อะไรมั่งนะครับแยกออกมาก่อน เป็นลักษณะ นะครับตัวบ้านทั้งหมดคือเก้าคูณสิบสอง สร้างมาตั้งแต่มายี่สิบปีที่แล้วตามพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับสร้างมาตั้งแต่สมัยนั้น เสร็จแล้วนะครับตัวบ้านนี้แบ่งกันใช้ประโยชน์ออกมานะครับก็คือเอาไปขายของก็คือหกคูณหก หกคูณหกคือความกว้างของตัวร้านของเขา ส่วนเอาไปอยู่อาศัยนะครับคือเจ็ดสิบสองคือส่วนที่เหลือไปอยู่อาศัยแบบนี้นะครับแยกทรัพย์สินแยกการใช้ประโยชน์ให้เขาเวลาประเมินภาษีจึงจะประเมินได้ว่าเขาต้องเสียสัดส่วนเท่าไหร่ เสียส่วนไหน อ่าครับไม่ใช่ว่าเหมารวมให้เขาเสียทั้งอาคารไม่เหมารวมทั้งหลังนะครับแยกตัวส่วนตัวบ้านออกมาแยกตัวส่วนที่ขายของออกมา อ่ะ ในส่วนของนะครับ บางหลัง ครับ นี่ครับหลังนี้อยู่ตรงไหนนะครับขายของอะไรมั่งนะครับนี่ครับแยกสัดส่วนมาให้นะครับขายของหกคูณหกอ่าอยู่ไซส์เท่าไหร่นะครับแยกมาให้แบบนี้ ครับ ครับอันนี้ก็ นะครับเราก็นำข้อมูลที่เราไปสำรวจมาได้นะครับไม่ว่าหนึ่ง ตำแหน่งแปลงที่ดินก็จะเห็นหลังคาบ้านเขาว่าอยู่ตรงไหนนะครับหลังคาบ้านเขาว่าอยู่ตรงไหน อันนี้คือตำแหน่งนะครับตำแหน่ง แปลงที่ทีนี้เวลาเจ้าหน้าที่ไปเก็บเจ้าหน้าที่ก็จะรู้อ๋อบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงนี้ อ่าก็จะมีแผนที่ไปให้นำทางไปให้ว่าตั้งอยู่ตรงไหนของตำบลเรานะครับรู้ตำแหน่งบ้านเขาก็คืออยู่จุดนี้นะครับ พอรู้ตำแหน่งบ้านเสร็จนะครับก็มาทราบต่ออีกว่าหน้าบ้านเป็นแบบไหนก็คือหน้าบ้านเป็นแบบนี้ตามที่เราไปสำรวจมา แล้วก็ทำประโยชน์อะไรมั่งนะครับตัวบ้านจริงๆหลังนี้นะครับเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้สองชั้นทั้งหมดคือกว้างแปดคูณสิบสองนะครับแต่ว่ามีการขายของคือสามอ่าหกคูณสามก็คือสิบแปดนะครับส่วนอยู่อาศัยที่เหลือคือเป็นการอยู่อาศัยแบบนี้แยกสัดส่วนมาให้ก่อนนะครับทีนี้เวลาเจ้าหน้าที่จัดเก็บจะไปเก็บภาษีครับเก็บภาษีเราก็ต้องอ่ามีข้อมูลนะครับตรงนี้ไปออกเก็บภาษีนะครับ อ่าซึ่ง หลังจากที่เราสำรวจมาแล้วนะครับก็ไปสำรวจป้ายต่อนะป้ายต่อผมไม่ทราบว่าป้ายที่นี่มีกี่ป้ายในทะเบียนคุม ไม่รู้ว่ามีกี่ทะเบียนมีทะเบียนคุมเท่าไหร่แต่ว่าปกติแล้วเวลาเราไปสำรวจเพิ่มป้ายส่วนมากจะเพิ่มนะครับแล้วก็ราคาอาจจะต่างกับที่เราเคยเก็บนะครับแต่เดิมนั้น เราเก็บกันในเรทราคาที่ อาจจะเอื้อประโยชน์ก็คือเก็บสองร้อยป้ายไวนิลป้ายอะไรเก็บแค่สองร้อยแต่เนี้ยเราจะมีหลักฐานในการโชว์มายืนยัน นะว่าป้ายเนี้ยนะครับเก็บที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด บาทเลยก็คือเราจะแยก จะมีราคาให้เรียบร้อยเจ้าหน้าที่จัดเก็บไม่ต้องเสียเวลาไปคำนวณเอง
อันนี้คำนวณให้เรียบร้อยแล้ว
นะ ครับโปรแกรมจะคำนวณให้เรียบร้อยแล้วก็รู้ตำแหน่งว่าป้ายตั้งอยู่ตรงไหน นะครับก็ไม่ต้องเสียเวลาไปคำนวณเองนะครับแล้วก็ถึงเวลา เจ้าหน้าที่จะจัดเก็บถึงเวลาต้องเก็บภาษีแล้วเจ้าที่จัดเก็บก็ไม่ต้องเสียเวลามาเขียนมืออีกต่อไป เพียงแต่ใช้โปรแกรมตรงนี้นะครับอันนี้โปรแกรมที่ผม support เพิ่มเติมมาให้เพราะว่าเอาแค่ว่าโปรแกรมกรมอย่างเดียวมันไม่ตอบโจทย์ผมเลย support โปรแกรมเพิ่มมาให้ นะครับก็คือเอาไว้ใช้งานสำหรับเจ้าที่เจ้าที่อยากจัดเก็บบอกว่า ขี้เกียจเขียนมือก็ไม่ต้องเขียนมือเจ้าที่มีหน้าที่ปริ้นตรงนี้แล้วก็ส่งให้ชาวบ้านไปได้เลย นะครับมีแบบ เรียบร้อยไม่ต้องเสียเวลาเขียนมืออีกต่อไป ก็ มีหน้าที่ปริ้นออกมาเซ็นแล้วก็ส่งเซ็นออกส่งนะครับก็มีแบบให้เรียบร้อยนะครับ ก็แต่ข้อเสียคือเราจะช่วยเขาไม่ได้อีกต่อไป เพราะว่ามันโชว์ด้วยภาพ นะครับมันก็เลยมีหลักฐานชัดเจนข้อที่หนึ่งถ้าเวลาสตงมาตรวจก็จะได้ตรวจเห็นว่าเราประเมินได้ถูกต้องตามระบบ แต่ว่าข้อเสียก็คือรูปภาพมันไปโชว์ด้วย แต่ถ้าเราไม่อยากไม่อยากจะเอาเราก็สามารถลบรูปได้สมมุติเนาะไม่อยากจะเอาเราก็ติ๊กดูรายการแล้วก็ลบรูปลบอะไรทิ้งไปอย่างนี้ได้ ก็สามารถลบข้อมูลลบรูปได้นะครับเราแก้ไขได้ตลอดนะครับข้อมูลก็จะแก้ไขในในตัวเราเลยนะครับ อ่าสมมติว่าป้ายนี้โอ้ยเขาเพิ่มใหญ่เขาเขาใหญ่กว่านี้อีกอ่าก็สามารถเพิ่มขนาดเข้าไป สมมตินะครับเพิ่มขนาดเข้าไป ราคามันเปลี่ยนนะครับกลับไป
คำนวณให้โดยอัตโนมัติ
ครับเปลี่ยนไปเสร็จแล้วกลับไปดูรายการเมื่อกี้ก็จะเปลี่ยนตามทันทีนะครับสามารถบอกตำแหน่งนี่คือตำแหน่งป้ายอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือรูปร่างป้ายแบบนี้นะครับก็ โชว์ให้ ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่สะดวกขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรา มีการ ประเมินไปแล้วนะครับ บางทีเจ้าหน้าที่อยากจะ ขี้เกียจจังแบบเอาแบบง่ายๆมีไหมแบบประเมิน ไม่ต้องประเมินเยอะมีไหมผมก็มีตัวช่วยนะครับในการประเมิน ขออนุญาต ประเมินให้เห็นภาพนะครับ นี่ เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้คือพดส สามนะครับหลังจากที่เรามีการเก็บรวบรวมข้อมูลภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้หมดแล้วเราต้องไปสร้างพดสสามหน้าตาพดสสามขออนุญาตนะครับ ก็คือตัวนี้คือหน้าตาพดสสาม อ๋อโทษที อันนี้พทสองโทษทีอันนี้พทสองพทสองคือสิ่งปลูกสร้าง อันนี้พทสามก็คือป้ายป้ายคือแบบสำรวจป้ายนะครับนี่นะ นะครับตรงนี้นะครับ นี่คือป้ายนะครับ นะครับ ส่วนอันนี้คือพทสามพดสสามนะครับปกติแล้วเขาจะติดประกาศไว้ที่สำนักงานเรานะครับก็จะบอกว่าคนนี้มีทรัพย์สินอะไรมั่งนะมีบ้านมีแปลงที่ดินกี่แปลงมีบ้านกี่หลังแบบนี้นะครับอายุเท่าไหร่แบบนี้นะครับอันนี้คือพดสสามปกติแล้วตรงนี้เขาจะทำตั้งแต่เดือนอ่าตั้งแต่ปีหก หกสอง หกสามที่ภาษีตัวนี้เริ่มต้นใหม่ๆเขาจะเริ่มไม่ทำแต่พอทำไปทำมา อ่าปัญหาคือพอทำไปแล้วนะครับพอทำไปแล้วอ่าส่งไปแล้วไม่ได้เงินกรมเลยออกนโยบายบอกว่าไม่ต้องส่งให้ติดประกาศอย่างเดียวเราก็จากตรงนี้ไปติดประกาศได้เลยนะครับไปติดประกาศได้เลย อันนี้คือตัวไปติดประกาศนะครับเราสามารถเอาไปติดประกาศที่สำนักงานของเราได้เลย แต่ตอนติดประกาศไม่มีใครมาอ่านครับเพราะว่า ชาวบ้านอ่านไม่รู้เรื่องมันจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่มีชื่อคนตอนไปติดประกาศ มันจะเป็นเลขที่เอกสารสิทธิ์หน้าสำรวจคุณทำประโยชน์อะไรแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าพดสสามนะครับ เมื่อทำพดสสามเสร็จแล้วนะครับ อ่าเราก็มาจัดทำพดสหนึ่งต่ออันนี้คือพดสหนึ่งนะครับพดสหนึ่งจะแยกออกมาอีกว่า เดิมทีคุณนี้เราก็จะมีอัตราภาษีมาให้นะครับของเราก็คือเก็บภาษี จำนวนเยอะเพราะว่าของเราส่วนมากสปกเยอะ นะครับเราจึงต้องอมีขายต้องเก็บภาษีเยอะ ปกติแล้วนะครับคนที่เขา เก็บภาษีนะของเราของที่อื่นก็อยู่หลัก พันสองพันแต่ของเราอยู่หลัก สองพันสองร้อยหกสิบสอง ราย อยู่ในข่ายที่ต้องเสียภาษีนะครับแต่ทีนี้เจ้าที่จะเก็บปกติแล้วต้องมาคลิกแบบนี้ครับต้องมาคำนวณ นะครับคำนวณเนี่ยเขาเป็นสปกเขาจึงได้จ่ายอยู่เนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นโฉนดไม่ได้จ่ายยกเว้นให้ห้าสิบล้านโฉนดนะครับแต่สปกได้จ่ายเพราะว่าสปกนี้มันจะเขียนว่าเอกสารแสดงสิทธิการครอบครองการทำประโยชน์ที่ดิน มันไม่ใช่กรรมสิทธิ์ คำว่ากรรมสิทธิ์นี้จะยกเว้นให้ห้าสิบล้านก็คือโฉนด เจ้าที่จัดเก็บก็ต้องมาบันทึกแบบนี้นะครับนี่ได้ค่าภาษีแล้วสองร้อยยี่สิบบาทนะแล้วก็ปริ้น ส่งให้เขา นะครับปริ้นส่งให้เขาแบบนี้นะครับ ใบรายการส่งก็จะมีบอกว่าคุณนะต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะครับต้องเสียภาษีกี่บาท แล้วก็มีซองจดหมายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แม็กส่งไปให้เขา แม็กส่งไปให้เขาอันนี้ก็คือรายการที่ต้องประเมินให้เขาแต่ทีนี้บางทีเจ้าหน้าที่อาจจะไม่มีเวลาเวลาน้อย ยกอย่างเช่นของเราอาจจะยังไม่ได้ประเมินนะครับผมก็มีโปรแกรมช่วยมีโปรแกรมช่วย อันนี้คือโปรแกรมของผมนะครับเป็นโปรแกรมช่วย เดิมทีเจ้าหน้าที่โอ้ต้องเสียเวลาประเมินทีละคนสองคนนะครับผมกดประเมิน รอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลให้ทั้งหมดทุกราย นะครับประมาณหนึ่งนาทีก็ประมาณเสร็จทั้งหมดเลย สองพัน กว่าราย เราก็มีหน้าที่เอาไปเก็บภาษีที่นี้ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับแบบนี้แหละเพราะว่าผมต้องโยกเข้าโยกออก <laughs> ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับของเรา